ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีกุมนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคมถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปนะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ซึ่ง การอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของ คุณกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยจบกันมาแล้ว เคยแยกย้ายกันแล้วนะคะ แล้วก็กลับมา พูดคุยนะคะ กลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกรอบหนึ่ง ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้อาจจะจบลงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจที่จะทิ้งกันไปนะคะ หรือว่าจบกันไปนะคะ แต่ด้วยความที่ความรู้สึกในใจมันยังมีต่อกัน หรือว่าช่วงที่ห่างไปอะเวลามันทำให้ ใครคนหนึ่งในที่เนี้ยหรือทั้งสองคนอะรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ว่าเฮ้ยเรายังรักคนคนนี้อยู่ เรายังมีใจให้กับคนคนนี้อยู่ คนคนนี้คือความสุขของเรา คนคนนี้แน่แหละคือคนที่แบบเราตามหา คนคนนี้คือคนที่แบบว่าเราอยากจะไปต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจะเป็นตัวบอกนะคะ มันก็เลยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ย ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ประเด็นคือการกลับมาพูดคุยกันเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยจะยังมีใจให้กันอยู่ ต่างคนต่างรู้สึกดีให้กันและกันนะคะ แต่ก็จะมีบางคนในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มั่นใจ 100% ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนที่คิดมากอาจจะเป็นคนที่เคยโดนเทมาก่อนนะคะ หรือคนที่เคยโดนทิ้งมาก่อน ก็จะมีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ถามว่า จะถอนตัวตัดใจไปเลยทำได้ไหมก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะเดินหน้าต่อไปก็รู้สึกเหมือนแบบยังแบบยักแย่ยักยันนะคะ ยังคงแบบลังเลแล้วก็คิดมากอยู่ว่าจะไปต่อดีไหมอะไรอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในเดือนนี้นะคะ สิงหาคมนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ Main Energy ของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ตามมาด้วย โอเค และแน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ ในเดือนนี้คุณกุมตัวคุณเองจะมีความรู้สึกว่า คุณ เหนื่อย นะคะกับความสัมพันธ์นี้แล้วคุณอยากที่จะพักก่อนนะคะกับความสัมพันธ์นี้เป็นเพราะว่า เรามองไม่เห็นอนาคตของความสัมพันธ์นี้ คือถึงแม้ว่าเราจะยังชอบเขาอยู่และถึงแม้เราจะยังรู้สึกดีแต่เรามีความรู้สึกว่ามันก็ไปต่อได้ยาก มันเป็นการกลับมาคุยกันที่แบบ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนแต่ก็ไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากกว่านั้น ความสัมพันธ์นี้พอมองไปที่อนาคตแล้วมันเจ็บค่ะเพราะมันไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ตัวคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่าหรือเราควรที่จะถอยก่อนเราควรที่จะพักก่อนไหม มีความลังเลใจนะคะคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอะอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะมั่นคง เป็นเรื่องเป็นราวอย่างน้อยๆก็ให้ได้รู้ว่าเราคุยกันในสถานะไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าจะอาจจะเป็นแบบ ให้มันชัดเจนเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ตอนนี้มันดูแบบ complicate อะมันดูแบบลึกลับซับซ้อนแล้วมันก็ดู ยากที่จะคาดเดานะคะแต่คุณรู้แหละว่าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบมันชัดเจนซึ่งตอนนี้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ให้ไม่ได้นะคะแล้วคุณรู้สึกว่า เราควรห่าง คุณควรพัก เขาเองก็เช่นกัน ดูเขากันบ้าง เขาเนี่ยยังชอบคุณอยู่เต็มหัวใจยังมีความรู้สึกดียังมีความรู้สึก อยากไปต่อ แต่อยากไปต่อในเวไหนเขาเองก็ยังตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันมีความเป็นไปได้ว่าเขายังคงหลอนอยู่กับเรื่องในอดีตสมมุติว่าเราเคยทิ้งเขา เขาจะยังหลอนอยู่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาเคยโดนทิ้ง เพราะว่ามันทำให้เขาเจ็บมากเจ็บยันมาถึงปัจจุบันและเขาก็ไม่อยากที่จะผิดหวังแบบนั้นอีก เขามีความโลเลในตัว <laughs> ค่อนข้างมากเลยค่ะคืออยากจะไปต่อแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปต่อในทางไหน ยังไม่สามารถตัดใจจากเราได้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับเรามากและเขาก็คิดเหมือนกับเราตรงที่ว่าเราเองก็เป็นคนที่เขาต้องการเช่นเดียวกัน เหมือนว่าอุปสรรคความสัมพันธ์นี้นะคะอยู่ที่ตัวของ ความกลัวและความคิดของคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มากกว่าที่มันทำให้แบบมันไม่ไปไหนสักทีนะคะ เดี๋ยวดูกันว่า คุณกุมคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรอเขาแล้ว มันสับสนมากเกินไปค่ะในความสัมพันธ์นี้คุณอยากจะออกไป เปิดหูเปิดตาไปดู choice ไปดูอะไรแบบใหม่ๆให้กับตัวเองบ้าง เพื่อที่ว่า อย่างน้อยๆเหมือนแบบเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ยคุณอยากลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณหมดหวังกับเขาแล้วนะคะ แล้วเขาล่ะคะ เดือนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาไม่ได้อยากจะเสียคุณไปเลยอะค่ะถ้าสมมุติว่า คุณบอกว่าคุณจะห่างคุณจะอะไรอย่างงี้ซิรู้สึกว่าตัวเขาก็พยายามสู้อยู่นะพยายามไฟต์อยู่นะแต่ไพ่เขามันอาจจะไม่ได้เป็นการไฟต์แบบเต็มที่อะ คือสมมุติว่าเราไม่คุยกับเขาเขาก็อาจจะยังส่องหรือยังแสดงตัวอยู่ว่าเฮ้ยยังคงโคจรอยู่รอบตัวเรานะอะไรอย่างงี้นะคะ อะคุณกุมคุณจะทำยังไงกับเขาต่อไปคะ เนื่องจากว่าคุณอึดอัดมานานนะคะคุณก็อาจจะตัดสินใจที่จะแบบเป็นตัวเองแบบ 100% เลยนะคะคุณกุมต่อให้คุณจะพักเบรกในความสัมพันธ์นี้แต่ก็ดูเหมือนกับว่าคุณจะแฮปปีมากๆเลยนะคะมันเหมือนกับว่าแบบ มันไม่ต้องมีอะไรให้คิดให้หนักใจแล้วนะคะคุณใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้แล้วก็ดูคุณจะแฮปปีดีด้วยนะคะและเขาล่ะคะ คนคนนี้นะถ้าคุณยังไม่ได้ตัดเขาออกไปจากชีวิตตัดออกไปจากชีวิตในชนิดที่ว่าแบบบล็อกเขาทุกช่องทางแบบไม่สามารถที่จะ ติดต่ออะไรได้อีกอะไรเงี้ย สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะยังพยายามนะคะในการที่กลับมาในชีวิตคุณอยู่ แต่เมื่อกี้อย่างที่ซินบอกคือประเด็นความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราทั้งคู่ไม่รักกันเราทั้งคู่รักกัน แต่คนหนึ่งคนในที่นี้มีความกลัว มีความคิดมาก มีความหลอนในเรื่องอดีตอยู่นะคะก็เลยทำให้แบบกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องให้เขานะ ไปจัดการตัวเอง ไปจัดการตัวเองไปทบทวนว่าเขาอยากมีเราเนี่ยเขาอยากมีเราในชีวิตตรงไหน อ่ะดู Oracle กันบ้างบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะใบแรกที่ออกมาคือ Soulmate Unrequited Love นะคะ Forgiving and Learning นะคะมันเป็นช่วงเวลาแบบพักเบรกของความสัมพันธ์จริงๆเพราะว่า คุณจะสัมผัสได้ว่าตอนนี้รักของเราไม่เท่ากันรักของเรากับรักของเขาไม่เท่ากันแล้วมันก็ดูยากในการที่จะไปต่อ มันจบเลยไหมล่ะความสัมพันธ์นี้มันยังมีไพ่ Soulmate อยู่ซึ่งมีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่จะยังคิดถึงกัน ในมุมดีๆในเรื่องดีๆแต่ตอนนี้เหมือนจะต้องแบบแยกย้ายกันไปจัดการตัวเองก่อน Forgiving and learning มันเป็น จริงๆช่วงนี้อาจจะเป็น process หนึ่งของความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะที่ทำให้แบบเราเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเรียนรู้กันมากขึ้น คำแนะนำนะคะ in the near future นะคะ wait นะคะ big and happy change เวลาจะช่วยให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นเองนะคะ เวลาจะช่วยให้เขาคนนี้สามารถตัดสินใจได้ว่ายังอยากมีเราอยู่ในสถานะไหน หรือเรายังอยากมีเขาไหมนะคะ เวลาจะบอกเราทุกอย่าง in the near future ไม่นานเกินรอค่ะ ทุกๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ เอาล่ะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมถึงแม้ว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ว่าความสัมพันธ์จะได้พักเบรกกัน แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะ ออกไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยซ้ำเอาล่ะค่ะสำหรับของชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ